ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะครับที่อยาก พาพี่น้องมาดูนะครับตัวนี้ถือว่าจ่ายลูก สู่สนามประกวดแล้วก็เป็นแชมป์นะครับในงานชาติครั้งล่าสุดนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับ อยากให้พี่น้องมาดูแม่พันธุ์ที่ถือว่า ส่งลูกนะครับ ได้ดีนะครับตัวที่อยู่ข้างหน้าเราชื่อว่าอะไรครับพี่หนิงครับ
ชื่อเด่นครับ แม่เด่น
ชื่อแม่เด่นเนาะ
ครับ
แม่เด่นเป็นลูกของใครครับ
ของลูกเจ้าอีทครับ
เป็นลูกเจ้าอีท
ครับ
ลูกเจ้าอีทแม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เป็นควายฝูงครับ
ควายฝูงเรานี่นะ
ครับ
ควายฝูงเรากับ
กับ
เจ้าอีทเนาะ
เจ้าอีทครับ
เอ๊ะตอนนั้นที่เราไปดูแม่เขาชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อ ชื่อดาวครับ
แม่ดาวเนาะ
แสงดาว
แม่ดาวเป็นแม่ของแม่เด่น
ครับผม
โอ้ความสูงของแม่เขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเป็นควายฝูง
ร้อยสามสี่ครับ
แค่ร้อยสามสี่เอง
ครับ
ร้อยสามสี่
ครับ
มาใส่กับเจ้าอีทก็มาเป็นแม่เด่นนะครับ
ครับ
แม่เด่นเนี่ยเป็นแม่ของตัวไหนนะที่ได้แชมป์อยู่ที่
ของเด่นตะวันครับ
เด่นตะวัน
ครับ
ตอนนี้เด่นตะวันอยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่ชลบุรีครับอยู่กับเสี่ยพริกชลบุรีครับ เสี่ยพี่กับเสี่ยพริกครับชลบุรี
เสือพริกชลบุรี อ๋อครับ เด่นตะวันตัวนั้นเป็นเป็นลูกของใครนะพ่อเขาอะ
เป็นลูกของตะวันซีพีครับ
เป็นลูกของตะวันซีพี
ครับ
ตะวันซีพีก็เป็นควายเราอยู่แล้วตอนนี้นะ
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้ตะวันซีพีนะครับมาอยู่ที่วันชัยฟาร์มนะครับตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เอามาช่วยปรับอ่า
ครับปรับสีผิวกับกล้ามเนื้อครับ
อ่า ครับของลูกเจ้าตั้งลูกเจ้าอีทเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ควายตัวนี้บอกได้เลยว่าจริตเขาดีนะ ทรงการยืนการอะไรสง่างามดีนะพี่หนิงเนาะ
ครับ
โอ้ ตัวนี้เป็นลูกของเด่นตะวันเนาะพี่น้องที่เข้าไป ในสนามประกวดงานชาติครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถ้าใครเห็นก็ จะเป็นลูกของตัวนี้ที่ได้แชมป์นะตอนนั้นมันเป็นแชมป์รุ่นไหนนะฟันฟันน้ำนมเหรอรุ่นเล็ก
ฟันมันรุ่น สิบ สิบสามเดือนหรือเปล่าครับสิบสามถึงสิบสี่เดือนหรือเปล่าสิบสามอะไรสิบสองถึงสิบสี่เดือนอะไรหรือเปล่าครับ
เออประมาณนั้น อืม
ไม่แน่ใจอ่ะ
ทรงดีมากเลยตอนนั้นนะที่ไปอยู่งานชาติผมเห็นโอ้โห ลำตัวดีท้ายดีนะครับยืนเก็บกระดูกดีมากนะครับ
ครับ
เหลี่ยมตัวดี
แล้วก็มาได้แชมป์งานอบตครับ
อ๋อใช่เนาะเอออบตกบินบุรีนะครับ
ครับ ครับ ภาคตะวันออกอะครับ
ต้องบอกว่า ตัวนี้ต้องจับตามองนะหาตัวสู้ยากนะ รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีเนาะ
ครับ
อยู่คอกเสียเสียพีเนาะ
ห้าเสียพีกับเสียพริกครับ
เสียพีกับเสียพริกนะครับที่ชลบุรีนะครับ ครับนี่คือผลงานของเจ้าอีทนะครับ ในเรื่องของจุดเด่นก็ ความลึกของลำตัวนะครับ
ครับ
หน้าตาคมสวยนะครับทางเขาก็ถอดแบบกับเจ้าอีทมาเลยนะครับ
ผิวเหลือง
ผิวเหลืองสวยนะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างแม่พันธุ์ที่ เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ
ครับ
จ่ายลูกมีผลงานตอนนี้ในในท้องเนี่ยเป็นลูกของตัวไหนพี่
ลูกตะวันครับ
ลูกของตะวัน
ครับ
โอ้เป็นน้องของไอ
เด่นตะวันครับ
เด่นตะวันเลย
ครับ
โอ้โห ตัวนี้ถ้าใส่กับ ตะวันนี่ก็อย่างที่บอกเนาะสีผิวสวยเหลือง
สีผิวสวยครับหางดีกล้ามเนื้อดีครับ
อืมครับ สุดยอดมาก
สีผิวสวยแหละ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะได้กับตะวันก็คือเรื่องของทางเขาเนาะ
ครับได้ได้ได้หน้าเขากับได้กล้ามเนื้อคอครับ
ทางเขาที่เปิดกว้าง อืม
แล้วก็ได้ผิว
ครับ ไม่เด่นในจุดจุดเด่นเขาก็อัตลักษณ์เขาก็ดีนะ
ครับ
เนาะ
ครับ
มีอ่องคอมี เอ่อ
เอาตะวันมาแก้ทางเขาครับ
อืมครับ
กับกล้ามเนื้อคอ
ครับ โอ้สวยงามนะครับ สำหรับแม่เด่นนะ อัตลักษณ์ชัดเจนสวยงามนะครับสำหรับแม่เด่น เป็นผลงานการพัฒนาที่ บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ ลำตัวดีนะครับเดี๋ยวพี่หนิงหมุนให้ดู ด้านข้างกับด้านท้ายหน่อยครับ นี่ครับ อ่างลึกๆนะครับแม่นี้ ความสูงอยู่ถ้าประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
ร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
โอ้โห จากแม่พันร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับ ได้ขนาดนี้ก็โอ้นะครับ สุดยอดนะครับ รังนมใหญ่นะครับ
โอ้นมไม่ต้องพูดถึงครับ
ที่วันชัยฟาร์มนี่คือ มีเจ้าอีทเป็นตัวปรับ เรื่องของรังนมนะครับ เพิ่มพลังน้ำนม ให้กับ แม่พันธุ์นะครับ สวยงามมากนะครับ รอติดตามผลงานของเขาอีก ตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกของตะวันนะครับ
หางยาว
หางยาวตามสไตล์เจ้าอีทเลยตัวนี้
ครับ
ควายเบอร์ร้อยหกสิบนะครับ รุ่นนี้สวยงาม